สวัสดีค่ะ ในยุคสมัยที่โซเชียลมีเดียบูมสุดๆ แบบนี้นะคะ สิ่งที่เราแทบจะทุกคนทำกันแทบจะทุกวันหรือบางคนวันละหลายๆ ครั้งนะคะ ก็คือการถ่ายรูปตัวเองหรือที่เรียกว่า Selfie นี่เองนะคะ แต่ Selfie ก็ยังไม่เท่าไหร่เพราะเราทำเองได้ถูกไหมแต่พอมันกลายเป็น groupie ปุ๊บเนี่ยถามบอก groupie แล้วใครจะเป็นคนที่จะกดชัตเตอร์ <laughs> นะคะไม่มีใครอยากจะเป็นคนที่ยืดแขนไปกดชัตเตอร์ หรือว่าไม่อยากจะเป็นคนที่อยู่รอบนอกสุดเพราะคุณอาจจะตกเฟรมตกขอบเหลือแค่ครึ่งหน้าหรือว่าตัวดูบวมได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรามีนะคะมีกล้องที่จะช่วยตอบโจทย์ได้นะคะ ตัวนี้ที่กำลังจะพูดถึงวันนี้ก็คือ Nikon Coolpix เอส หกเก้าศูนย์ศูนย์ ตัวใหม่นะคะ ซึ่งก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยกระทัดรัดพกพาสะดวกตอบโจทย์การถ่ายภาพที่หลากหลายนะคะ พร้อมสามารถแชร์ภาพได้ทันทีเลยหลังจากที่คุณถ่ายแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถจะพลิกกล้องแบบนี้ได้ทำให้คุณสามารถจะ Selfie ตัวเองได้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตัวนี้มีความพิเศษยังไงบ้างค่ะ
มาดูฟังก์ชันที่น่าสนใจกันของ Nikon Coolpix รุ่น เอส หกเก้าศูนย์ศูนย์ กันนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มี built-in Wi-Fi ในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่คุณถ่ายรูปเสร็จแล้วเนี่ย คุณสามารถจะโอนถ่ายไฟล์รูปนะคะ จากกล้องของคุณไปยังโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตได้เลยนะคะ หนึ่งอย่างที่พิมพ์ประทับใจนะคะ หลังจากที่ได้กล้องตัวนี้มาทดลองใช้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็คือการที่เจ้า Viewfinder ของเขาเนี่ยนะคะ สามารถพับปิดเก็บแบบนี้ได้เลยนะ เพราะพิมเองเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างซุ่มซ่ามทำของตกบ่อยไม่ค่อยระวังนะคะ การที่ใช้เสร็จแล้วเนี่ยแล้ว Viewfinder ยังค้างอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ หรือไม่สามารถปิดเก็บได้เนี่ยทำให้เวลาเราพกพาหรือใส่ไปในกระเป๋าเนี่ยก็กังวลใจว่าตรงนี้จะแตกบุบสลายไปซะก่อนนะคะ เพราะนั้นการที่สามารถพับเก็บได้ถือว่าสุดยอดมากๆนะคะ อ่ะเรามาลองเปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ดูกันสำหรับฟังก์ชันแรกที่น่าสนใจก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า Self Wide นะคะ Self Wide คืออะไร คือฟังก์ชันที่ออกแบบมาสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปแบบ groupie โดยเฉพาะนะคะ คือถ่ายรูปเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะ อยากจะให้ดูเปรียบเทียบนะคะ ชัดเจนเลยกับโทรศัพท์มือถือว่าถ้าเกิดว่าในระยะที่สุดแขนเท่ากันสองข้างของพิมพ์เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันได้มุมที่แคบกว่าทำให้ถ้าสมมติว่าคุณถ่ายรูปกับเพื่อนสิบคน โทรศัพท์มือถืออาจจะเก็บได้สักประมาณ แปด คนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นกล้องเนี่ยนะคะ จะสามารถเก็บเพื่อนได้ครบทุกคนเลยนะคะ แต่ทีนี้เวลาที่เราจะถ่ายรูปเป็นกลุ่มเนี่ยนะ มันก็ต้องมีสักคนหนึ่งที่กดชัตเตอร์ถูกไหมนะคะ ทีนี้การที่เราต้องกดชัตเตอร์ตรงที่เดิมๆนะคะ traditional เนี่ยมันก็เบื่อแล้วนะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาออกแบบมานะคะ ให้เหมาะสมกับการใช้งานในลักษณะของ Selfie หรือ groupie มากๆเลยนะคะ ก็คือเอาปุ่มชัตเตอร์มาไว้ที่ด้านหน้าด้วย แล้วก็ปุ่มชัตเตอร์ของเขาเนี่ย work มากๆ เพราะเป็นปุ่มที่เบานะคะ คือเบาหมายความว่ากดง่ายค่ะ คุณกดเบาๆก็ติดแล้วไม่ได้ต้องกดเกร็งมากมายนะคะ อย่างนี้ ติดละเห็นไหมพิมกดเบาๆเองพิมไม่ได้ต้องเกร็งมืออะไรมากมายเพราะนั้นมันทำให้การถ่ายภาพด้วยตัวเองเนี่ยนะคะง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าโอ้ไม่ไหวหรอกเดี๋ยวนี้เนี่ยใครเขาจะมาถ่ายรูป Selfie แบบแค่ตรงช่วงหน้าหรือตรงช่วงไหล่นะคะมันดูน้อยไปแล้วเดี๋ยวนี้มันต้องเยอะกว่านั้นนะคะก็สามารถได้ค่ะทำได้เพราะว่าหลังจากที่คุณเปิดเจ้า Viewfinder มาแล้วเนี่ยนะด้านหลังตรงนี้เขาจะมีขาตั้งกล้องนะคะที่เรียกว่า Camera Stand เพื่อทำให้คุณสามารถจะถ่ายภาพจากมุมต่างๆได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีคนอื่นมาช่วยถือกล้องให้คุณสามารถจะตั้งลักษณะนี้นะคะหรือตั้งในลักษณะแนวนอนแบบนี้ก็ได้นี่เอียงแบบนี้หรือจะด้านนี้ก็ได้เช่นกัน หรือถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเอาไปแขวนกับอะไรสักอย่างนะคะลีนกับอะไรสักอย่างแบบนี้ก็ได้นะคะสะดวกมากๆเลยกลายเป็นว่าต่อไปนี้ไม่ต้องมีคนมาช่วยแล้วนะคะสามารถจะถ่ายเองได้แต่ว่าถ้าเกิดคุณวางไว้ไกลๆแบบนั้นนะคะเขาก็มีฟังก์ชันที่จะมาช่วยด้วยไม่ได้แบบว่าอุ๊ยแล้วฉันจะถ่ายยังไงเพราะว่ามันไม่มีตัวรีโมทถูกไหมอันนี้นะคะก็จะมีฟังก์ชันค่ะที่ช่วยคุณได้ก็คือจะเป็นฟังก์ชัน gesture control นะคะคุณสามารถจะเลือกฟังก์ชันนี้นะคะเพื่อที่จะใช้วิธีการโบกมือจากระยะไกลนะคะทำให้คุณสามารถที่จะถ่ายรูปได้เองตั้งกล้องไว้แล้วก็ยืนโบกจากไกลๆนะคะก็สามารถถ่ายรูปได้แล้วทีนี้เรามาดูฟังก์ชันที่สำคัญที่สุดของพิมพ์บ้างนะคะที่พิมชอบมากก็คือการที่เราสามารถที่จะ โอนถ่ายไฟล์ได้ทันทีนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยพิมก็จะมีรูป อยู่พอสมควรนะคะตอนนี้พิมมีอยู่ประมาณสิบกว่ารูปเมื่อสักครู่ที่เรากดๆกันด้วยเนี่ยนะทีนี้เรามาดูนะคะว่ามันง่ายขนาดไหนสำหรับการโอนถ่ายไฟล์นะคะตอนนี้เนี่ยพิมก็ลองมาเปิดที่มือถือพิมนะคะ ตอนนี้มี เจ้าตัวนี้ขึ้นมาหรือยังนะคะเราดูเช็คอ่าเราสามารถที่จะกดตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะเลือก Wi-Fi นะคะ ให้ทำงานอ่าคุณจะเห็นว่าก็จะเริ่มพยายามที่จะ connect กับ device แล้วนะคะพิมก็ลองกลับออกไปนิดนึงนะคะแล้วกลับเข้ามาใหม่ตรงในส่วนของ Wi-Fi เพื่อที่จะ connect กับเจ้ากล้องตัวนี้นะคะก็จะเห็นตรงนี้มี Nikon เลือกเลย นะคะพอตรงนี้ connect ปุ๊บ ออกไปที่ด้านนอกใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะพิมมี แอปที่โหลดไว้อยู่แล้วนะคะชื่อว่า ดับเบิลยู เอ็ม ยู นะคะของ Nikon ตัวนี้พิมก็สามารถที่จะเข้าไปได้เลยค่ะแล้วก็เลือกที่จะดู นะคะว่ามีรูปไหนบ้างที่พิมถ่ายไว้แล้วนะคะก็เข้าไปดูที่อยู่ใน ตัวกล้องเลยอ่ามีตั้งหลายรูปที่พิมถ่ายไว้แล้วนะคะตอนนี้เนี่ยพิมเองก็สามารถที่จะเลือกได้เลยค่ะ ว่าพิมจะเอารูปไหนสามารถจะกดดูก่อนได้นะคะว่ารูปไหนที่เราต้องการ แล้วกดตรงนี้ select นะคะ เลือกเลยว่าจะเอารูปไหนบ้างเลือก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สมมุติว่าเอาไปสักเจ็ดรูปอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะคะแล้วกดดาวน์โหลดแล้วก็ถามบอกว่าจะดาวน์โหลดรูปนี้หรือเปล่าก็กดไปนะคะ yes ก็จะเริ่มดาวน์โหลดซึ่งค่อนข้างเร็วทีเดียวนะคะเร็วมาก สอง สาม ทีนี้ขนาดของไฟล์เนี่ยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ setting ของตัวกล้องด้วยตอนที่คุณถ่ายเนี่ยคุณเลือกขนาดไฟล์ใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างของพิมพ์เนี่ยพิมพ์ต้องการประเภทที่เป็นภาพ เอช ดี แทบจะตลอดเลยเพราะพิมพ์ต้องเอาไปใช้งานต่อใช่ไหมพิมพ์ก็จะเลือกไฟล์ที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ ทีนี้ถ้าเกิดคุณเลือกขนาดไฟล์ที่เล็กลง ก็จะยิ่งสามารถ transfer ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราเข้าไปดูกันนะคะ ที่อยู่ใน Photo อ่า นี่ไงนะคะ ทั้งหมดรูปที่พิมพ์ดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็เท่ากับว่ากล้องตัวนี้เนี่ยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ เหมาะสมกับการพกพาเป็นอย่างยิ่งนะคะ ใครที่กำลังมองหากล้องที่เป็นลักษณะกล้อง Selfie สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้นะคะ อาจจะลองดูนะคะ ของ Nikon ตัวนี้ค่ะ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวค่ะ